สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ ก็เช้านี้อากาศดีมากนะครับ เมื่อวานฝนตก <laughs> อ่าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ให้ก่อนละกันนะครับ ก็มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Honda City เกียร์ธรรมดานะ เดี๋ยวรีวิวให้นะครับ ในระหว่างนี้ที่รอของพี่สุชาตินะครับ มาจากกาญจนบุรีนะซื้อ Fortuner เงินสด สุดยอดนะคันนี้บอกบอกเลยว่าหล่อ ขอโทษครับโคตรหล่อ <laughs> ขับแบบชิวๆหล่อๆนะครับ อ่าเงินสดครับผมรับรถพร้อมเล่มเลยนะเมื่อวานไปโอนให้เรียบร้อยนะฮะ หล่อไม่มีคำบรรยายครับคันนี้ ผม feel แบบว่า โอ้อยากขับไปเขาค้ออะอะไรอย่างเงี้ย อยากขับไปเที่ยวอะนะชิวๆอะรอๆอะไรเงี้ยนะขับสี่ด้วยนะ full time เลยนะฮะสุดยอดนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคัน ซี อาร์ วี เข้ามาใหม่ น่าจะราคาเบา น่าจะหลักแสนนิดๆนะครับ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอทางพี่แอนตั้งราคาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้แต่สำหรับ City ตั้งราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหารถราคาเบาๆหลักแสน กลางๆนะคันนี้เลยนะ City หรือราคาหลักหมื่นก็ยังมี Nissan Cefiro เอ สามสิบสอง นะเครื่อง สองพันสี่ สูบนะครับ อ่าหลักหมื่นเจ็ดหมื่นเก้าพันนะฮะคันนี้ก็สมบูรณ์ทุกอย่างรถพร้อมใช้นะครับ หรือขยับมาเป็น City แซด เอ็กซ์ นะครับ หรือจะไปเกียร์ออโต้ก็มีเกียร์ออโต้สีดำเออเดี๋ยวผมหาก่อนจอดอยู่ไหนเอ่ย จอดอยู่นู่นนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้าใครชอบเกียร์ธรรมดา มาคันนี้หรือจะขยับไปเป็นมิราจปี สองพันสิบห้า ก็ได้นะ ก็เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อีกไม่กี่หมื่นนะครับ แล้วแต่ชอบนะ มานะคันนี้ก็เป็น City หนึ่งจุดห้า เอส วี รุ่นท็อปนะฮะ เกียร์ธรรมดา สีบรอนซ์เงินนะครับ ปี สองพันเจ็ด ปี สองพันเจ็ด นะครับ รถสวยนะ มือเดียว ไมล์น้อยประวัติดีนะน็อตไม่ขยับประวัติศูนย์เลยนะฮะ บอกเลยว่านานๆมาทีนะ City เกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับ ไม่ได้มาบ่อยๆนะ นานนานแค่ว่าปีละครั้ง โอ้โห นานอะดีไม่ดีไม่มีอะนะ กว่าจะเข้ามานะ พร้อมไฟตัดหมอกสวยมากนะครับนี่ให้ดู นี่ขนาดเช้านะเนี่ย เพิ่งอาบน้ำมาแล้วพี่ดูเหงื่อ <laughs> แป๊บเดียวเอง ใสจั๊วะนะครับ อ่า นะฮะ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง VTEC แล้วนะครับ โอเคนะฮะเหงื่อผมหยดติ่งๆแล้วอะ <laughs> ภายในเป็นเบาะผ้านะครับแอร์เย็นนะฮะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะปรับไฟฟ้าแล้วนะฮะ นี่นะครับ หล่อสุดๆเลย Fortuner นะ ว่าได้ขับไปโอนให้สุดยอด นะกิเลสเกิดทันที <laughs> มันหล่ออ่ะ นี่ฮะผ้าสะอาดสะอ้านนะครับ ใครที่ดูแล้วเนี่ยนะครับ โอ้ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยฮะ อ่าไม่เย็นได้ไงผมเร่งจนสุด <laughs> เย็นเจี๊ยบรถผมเร่งสุดก็จริงแต่ว่าไม่เย็นเท่านี้นะ นะฮะ นี่ศูนย์เจ็ด มือเดียวเล่มคู่มืออะไรก็อยู่ในนี้นี่ มีด้วยประวัติศูนย์นะฮะ บอกเลย นี่ หายากแล้วนะแบบเนี้ยเกียร์ธรรมดาเนี่ย มาเป็น City แซด เอ็กซ์ ด้วยนะฮะเครื่อง VTEC ด้วย อ่านี่ เบาะผ้าสะอาดสะอ้านผ้ายัง อยู่ครบนะสะอาดสะอ้านเออพูดไม่ค่อยชัดละไอเรานี่ ว้าเหงื่อ เหงื่อหยดเหงื่อ ย้อยหมดเลย อ่าเดี๋ยวพี่สุชาติก็กำลังเดินทางมาน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะครับรับ Fortuner เลยนะกลับกาญจนบุรี นะเงินสดนะ อ่านี่ คันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับลืมบอกราคาอีกแล้วคันนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะฮะ กระจกลงด้านหลังก็ลงได้เท่านี้คือสุดแล้วนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทจะได้เต็มนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะตกข้างว่าอยู่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะฮะ นุ่มสะอาด อุ้ยแอร์เย็นถึงครับเย็นเจี๊ยบเลย firm นะ firm เลยนะเชื่อหัวเรื่องได้เลย <laughs> มาดูรถ ถ้าบอกว่าไม่เย็นเจี๊ยบเนี่ย คราวหน้าไม่ต้องมา <laughs> การันตี <laughs> จริง นะเออกล้าพูดได้นะฮะพูดได้เต็มปากเลย นะคราวหน้าไม่ต้องมาเลยพี่ ว่าผมโกหกก็ได้ นะ แต่ลองมาดู นะแล้วบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบ นะ ดิสเบรกสี่ล้อด้วยครับผมโอ้วีออสผมยังแค่พับเบาะตรงนั้นยังไม่มีเลย นะนี่คันนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วเป็นตัวท็อปด้วยนะเครื่อง VTEC แล้ว สีบรอนซ์เงินสวยๆนะครับ เป็นรถยอดนิยมใช้ดีนะ City นะ แซด เอ็กซ์ เนี่ย นะอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จนถึงทุกวันนี้เนี่ย City หลายคันมาก รถใช้ดีนู่นมีทุกรุ่นอะตอนนี้ City อะมาเลือกเอา อันนี้ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะที่แน่เหงื่อผมเต็มไปหมดเลย ล้อสวยดีครับล้อสวยดียางใหม่สี่เส้นนะครับดิสเบรกสี่ล้อ นะกระจกลงอันนี้คือสุดแล้วนะฮะ สะอาดสะอาดครับเนี่ย เป็นผ้าดูดีมากนะงานดี บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนโอ้โหแอร์เย็นถึงนะครับ ผมอยากเข้าไปนั่งข้างในแล้วอะข้างนอกร้อนมาก นะรีบถ่ายกัน โอเค ทำงานได้ดีสมบูรณ์เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกับห้องเครื่องกันนะครับ อ่ามาดูโอ้โห กว้างครับกว้างแล้วก็สะอาดนะฮะ ยังอะไรอุปกรณ์ อยู่นะครับแม่แรง สะอาดมากดูดีมากนะครับบอกเลย ดูดีดูดีสุดๆนะครับเท่ากับเทียบหลายคันที่ผมรีวิวมาเนี่ยคันนี้เนี่ยค่อนข้าง แจ่มนะครับสะอาดนะครับ อ่า นี่ ถ้าใครพลาดคันนี้ไปออโต้นะ มีออโต้อยู่ไหนนะเดี๋ยวผมหาดูให้ นู่นนู่นออโต้อยู่นู่นเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู คร่าวๆเพราะว่ามีรีวิวแล้วนะ เนี่ย มีแผ่นกันความร้อนนะครับ เป็นรถมือเดียวไม่น้อยนะประวัติดีไม่เคยชนนะรถประวัติศูนย์นะครับ น็อตไม่ขยับนะแจ่มว้าว นะเครื่องยนต์ VTEC นะครับ นะเครื่องประมาณนี้นะฮะ อ่าโอเคเบื้องต้นประมาณนี้สะอาดสะอ้านเครื่องยนต์ดูดีมาก นะฮะเดี๋ยวไปดูภายในอะไรไม่ไหวครับร้อน <laughs> โอ้โหเข้ามาด้านในนี่แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ เย็นไม่เย็นก็ฟังเสียงเอา <laughs> อ่าได้แค่นี้นะอันนี้อันนี้ตะกี้ผมเล่นแค่นี้นะ ขอปรับก่อนเย็นจริง นะฮะเย็นจริงๆนะโอ้ชื่นใจ บอกเลยว่าเย็นกว่ารถผมเยอะ <laughs> อ่ะ หายใจหายคอแป๊บนึง โอ้ย อายุน้อยร้อยโล <laughs> ไม่ใช่ร้อยล้านนะ นะ โอเคนะเบื้องต้นเนี่ยรอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับ อ่า ฮะ ก็ เลขไมล์น้อยด้วยนะหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันนะครับประวัติศูนย์เลย นะฮะ สวยอะนะบอกเลยว่าสวยนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาที่สภาพดีมากๆนะส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเกียร์ธรรมดาน่าจะโทรมนะ แต่คันนี้ไม่เลยครับ ผิดกันเลย แจ่มว้าวนะครับ อย่าเรียกว่าแจ่มธรรมดาแจ่มว้าวด้วย <laughs> ราคาหลักหมื่นก็มี นะช่วงนี้เริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้ว ฝนตกแทบทุกวันนะ ลองเข้ามาดูได้ นะฮะ นี่ฮะ กระจกก็ทำงานได้ดีนะ นี่โอเคแล้ว นะฮะ นี่ นะฮะ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องเสียง ซี ดี ได้นะ เอฟ เอ็ม ได้นะเนี่ยฮะ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม สอง สแกนขึ้นกดค้าง ก็ทำงานได้ดีนะ นี่ฮะ นี่ โหเบสมาเต็มมาก นะ เจอทุกคลื่น เนี่ยฮะ search เจอ search เจอนะฮะเนี่ย เนี่ย นะครับ โอ้ยเนาะหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท พิจารณาเอา นี่ เบสมาเต็ม สภาพดีมากนะครับ อ่า แอร์เย็น นะ อ่า นี้ไฟแอร์ไม่ติดนะครับ เป็นโรคประจำตัวของ City Honda Jazz หลายๆรุ่นนะครับ <laughs> เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า แต่แอร์ทำงานได้ปกตินะครับ แค่ไฟมันไม่ติดนะ แจ๊สตัวใหม่ก็เป็นเป็นหมดอะนะ City เป็นหมดเลย นะครับ ที่จุดที่เคลียร์อยู่นะครับ ที่จุดบุหรี่มีนะครับ ที่เคลียร์อยู่นะครับ สวยงาม นะ สวยมากตรงนี้นะครับ นี่เอ้ยวางแก้วน้ำใส่ของได้นะครับ เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ ดูดีนะครับ ดูดีสุดๆนะ ต้องพกผ้าเช็ดเช็ดหน้านะเหงื่อเหงื่อท่วมนะครับ เช็ดตัวเช็ดหน้า ไฟติดนะฮะ โอ้เพลงเพอด้วย ขอฟังหน่อยสิ แต่เบสมาเต็ม นะฮะ เบสมาเต็มมาก โอเค เบื้องต้นประมาณนี้นะฮะสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ Honda City แซด เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดา ราคาเบา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะ เครื่อง VTEC นะ รุ่นท็อปเกียร์ธรรมดา ปี สองพันเจ็ด มือรถมือเดียวประวัติดีนะครับ ประวัติศูนย์เลย ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับพี่ๆคนไหนสนใจเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็เครดิตดีเนี่ยก็คือฟรีดาวน์ได้เลยนะ ตกค่างวดอยู่ที่ ขอปิดก่อน อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท อ่า ในนี้เขียน ห้า ปีนะครับ อ่า ผมไปลงข้อมูลใน หก ปีเหมือนกัน <laughs> ขออภัยด้วย เดี๋ยวไปกลับไปแก้ข้อมูลให้นะครับ ห้า ปีครับ หกสิบ งวดนั่นเองนะครับ อ่า สามพันเก้าร้อย ห้าสิบห้า บาท เดี๋ยวผมลองหารดูสิ มันตกวันละกี่บาท ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะ ให้เราไม่มั่นใจนะฮะ สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หาร สามสิบ ตกวันละ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ อ่า เบื้องต้นประมาณนี้นะ เบื้องต้นประมาณนี้นะ เผื่อพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ จะซื้อเงินสดก็ได้ รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ อ่า ไปแล้วเนาะ ครับทีนี้จบแล้ว เดี๋ยวไปดูซิตี้คันคันสีดำกัน ถ้าใครที่พลาดเกียร์ธรรมดา ไปเอาออโต้เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอส่งมอบ Fortuner สุดหล่อหล่อสุดๆ ของพี่สุชาติกันนะครับ มาจากกาญจนบุรีเลยนะ ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มกลับบ้านเลย นี่สีดำมาจอดกันไม่แถวเลยนะ ก็คันนี้ ก็สวยนะเผื่อพี่เปลี่ยนใจมาคันนี้นะ คันนี้ก็เป็นปีปี สองพันเจ็ด สองพันแปด เหมือนกันนะครับ สองแสนเก้าพัน ห่างกันประมาณ ห้าหมื่น ได้มั้ง ถ้าจำถ้าผมบวกลบไม่ผิดนะ นะก็มาเอาออโต้คันนี้ได้นะครับ คันนี้น่าจะปีศูนย์แปด อ่า แล้วแต่คันนี้เป็นออโต้นะครับ สวยเช่นเดียวกัน มาเลือกเอา นะ มาเลือกเอา นะ เดี๋ยวเอาไปเอามาไปจบนู่นแหละไออันติดนู่นแหละผมว่า <laughs> มาดูไปดูมา <laughs> หรือมิลาดก็ได้นะสำหรับเกียร์ธรรมดานะ มิลาดสองพันสิบห้าเลยนะ นะเออเผื่อมาถูกใจ เอ้า เอามิลาดดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ชอบเลยนะ เพราะมิลาดนี่หล่อน่ารักนะครับ เพราะชุดแต่งรอบคัน ลงล้อลงท่อให้ครบนะ จบหล่อๆในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ได้รถปี สองพันสิบห้า เผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ แล้วคันนี้เป็นรุ่นท็อปสีขาวมุกเกียร์ธรรมดานะ จัดไปนะครับ สนใจยังไงก็เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่ง ติดถนนเส้นลำลูกกาเลย เข้าทางสนามทูปะเตมีนะครับ เดี๋ยวซ้ายมา สังเกตที่ถนนลำลูกกาซอยเก้า ลำลูกกาซอยเก้านะครับ เลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามานิดเดียวร้านอยู่ติดถนนเลยนะซ้ายมือนะ ตามนี้เนาะ สนใจยังไงก็เบอร์ ศูนย์ ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ มีอินโนวาเข้าใหม่เดี๋ยวรอ ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ตั้งราคา ยังไม่รู้ปี ยังไม่มีข้อมูลนะครับ <laughs> แต่ ซี อาร์ วี เดี๋ยวรอตั้งราคา ผมรีวิวให้เลยทันทีวันนี้แน่นอนนะครับ อ่ะ อย่าลืมไปกดติดตามทางเพจด้วย รถบ้านรถสวย สี่ จี นะครับ ไปแล้วไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวรอส่งมอบ Fortuner กัน หล่อมากนะครับ ติดใจเลย เมื่อวานขับไปโอนเล่มติดใจเลย โอ้โห หล่อสุดๆ นะ กิเลสเกิดเลยผมอะ <laughs>